การรับเด็กแลกเปลี่ยนนะครับต่างชาตินะฮะมาอยู่ที่บ้านเรานะครับเป็นเวลาหนึ่งปีครับทุกคนช่วงนั้นก็คือแบบกินอาหารฝรั่งค่อนข้างบ่อยครับวันแม่อะไรอย่างงี้ก็จะแบบส่วนมากแบบวันแม่อะไรอย่างงี้ที่บ้านผมก็จะแบบไหว้ตลอดนะครับจะมีการ์ดมีอะไรให้แล้วช่วงอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบ call หาที่บ้านนะ call หาพ่อแม่อะไรอย่างงี้นะเขาจะแบบพูดภาษาเยอรมันของเขานะก็แบบ คือแบบพูดแบบพูดเร็วมาก สวีดัสสวัสดีครับทุกคนผมดรีมนะคะวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรจะมารีวิวหรือจะมาทำนะครับทุกคนวันนี้นะผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับผมเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้อยู่บ้านผมก็เลยเอออยากจะลองทำคลิปแชร์ประสบการณ์ดูนะครับผมนี่ก็เป็นทำคลิปแชร์ประสบการณ์เรื่องการรับเด็กแลกเปลี่ยนนะครับต่างชาตินะฮะมาอยู่ที่บ้านเรานะครับเป็นเวลาหนึ่งปีครับทุกคนนี่ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยผมเคยแบบว่าเคยรับอะไรอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดหรือว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับแต่ก็จะเล่าเท่าที่ผมแบบจำได้อะไรได้นะครับรูปก็อาจจะมีแทรกรูปมาบ้างนะครับแต่อาจจะไม่เยอะนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมครับทุกคนผมก็จะมาเล่าก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มเป็น host ได้ยังไงนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าที่ผมนึกได้นะฮะตอนนั้นเหมือนแบบว่าเขามีประกาศนะฮะบนเวทีนะครับว่าเขาจะมีเด็กแลกเปลี่ยนมาที่โรงเรียนนะฮะตอนผมอยู่มัธยมนะเขาจะมีเด็กแลกเปลี่ยนมาแล้วทีนี้เขาเหมือนแบบประมาณว่าหา host อะ host ก็คือแบบเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านจะเป็นบ้านแบบไหนก็ได้นะฮะคือแบบพร้อมที่จะแบบเออรับเขาให้เขามาอยู่ด้วยอยู่กับเรามาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เลยลองกลับบ้านไปปรึกษาแม่ดูนะครับแล้วบอกว่าเอ้ยแม่มันจะมีแบบว่าเด็กแลกเปลี่ยนมาที่โรงเรียนนะอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเออแม่ก็สนใจเพราะว่าเพราะผมจำได้ว่าตอนมต้นอ่ะเคยเรียนเป็นห้องเป็นห้องพิเศษอ่ะเป็นห้องแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษที่เรียนก็ต้องเรียนกับต่างชาติเรียนกับฝรั่งแม่ก็เลยแบบอยากให้เราแบบได้ภาษาอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออตัดสินใจรับนะครับผมตอนนั้นผมจำได้ประมาณม สี่นะผมที่ผมอยู่นะน่าจะประมาณม สี่ครับทุกคนโอเคครับผมต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าต้องเก่งภาษาไหมนะครับ อันนี้นะฮะผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าภาษาผมตอนนั้นเนี่ยคือแบบแค่แบบพอสื่อสารได้ไม่ถึงกับว่าเก่งแบบพูดป๋อคล่องป๋ออะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็แค่แบบว่าเฮ้ยเราพอฟังเขาออกพอฟังรู้เรื่องแต่บางคำแล้วก็ฟังไม่ออกนะแล้วก็แบบแล้วก็งงเขาก็แบบอธิบายมาให้เราฟังอะไรอย่างงี้นะครับก็สรุปก็คือไม่จำเป็นต้องเก่งครับผมแค่แบบเรากล้าเราเปิดใจนะครับยอมรับว่าเฮ้ยเราต้องพยายามพูดไว้เราต้องพยายามพูดให้ได้คุยเขาให้ได้นะฮะก็ไม่มีอะไรครับแค่แบบเราต้องกล้าที่จะพูดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแบบบอกให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากการรับเนี่ยเป็นยังไงตอนท้ายคลิปนะฮะก็เดี๋ยวดูให้จบนะครับผมต่อมาผมเราจะมาเล่าจุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าผมเนี่ยหลังจากที่ผมตกลงคุยกับแม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมก็เป็นถึงวันที่เราต้องไปรับเขานะครับวันนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็น จำไม่ได้ว่าวันอะไรฮะก็คือต้องไปรับที่ที่หนึ่งครับมันจะเป็นที่โรงแรมนะครับสำหรับเด็กโอเคผมยังไม่ได้บอกเลยดีกว่าผมโครงการเป็นของโครงการ AFS นะครับก็เป็นโครงการที่แบบเกี่ยวกับเด็กแลกเปลี่ยนนะฮะก็ลองไปเปิดดูข้อมูลกันได้นะครับผมก็วันนั้นเนี่ยที่ผมไปรับก็คือไปรับที่โรงแรมครับเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งฮะคือเขาจะมารวมเด็กแลกเปลี่ยนที่นั่นครับผมเขาน่าจะแบบมาทำกิจกรรมที่นั่นกันสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะก็หลังจากที่เขาพร้อมเขาก็แบบให้ host แต่ละบ้านเนี่ยไปรับเด็กนะฮะวันนั้นที่ผมไปรับเนี่ยก็คือแบบตอนที่เจอเขาอ่ะก็ผมแบบก็ครั้งแรกที่เราเห็นเลยนะว่าเอ้ยคนนี้นะก็คือเป็นเด็กแลกเปลี่ยนของเรานะแล้วก็วันนั้นที่เห็นคือสูงใหญ่กว่าทุกคนในบ้านนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะถ้ามีนะ อ่ะนี่ก็จะประมาณนี้นะคือเขาแบบตัวสูงใหญ่มากทุกคนเป็นผู้หญิงนะครับมาจากประเทศเยอรมันครับทุกคน เป็นผู้หญิงครับมาจากประเทศเยอรมันครับมาจากน่าจะเมืองน่าจะเบอร์ลินนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเมืองเบอร์ลินครับทุกคนโอเคครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวันนั้นที่ไปรับเนี่ยก็คือจะมีผมคนเดียวนะฮะที่สามารถแบบว่าเออสื่อสารรู้เรื่องมากที่สุดนะครับในแบบในครอบครัวนะฮะก็แบบผมก็เป็นคนสื่อสารหมดเลยนะครับเป็นคนแบบพูดคุยพ่อแบบพูดได้บ้างนะครับก็แล้วก็หลังจากที่เรารับเขาขึ้นรถปุ๊บทีนี้แล้วก็มีการถามไถ่เขานะครับชื่อมาจากไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็แม่ก็แบบเขา เดี๋ยวตาม วันนั้นฮะก็ซื้อซิมซื้อเน็ตซื้อของเข้าแบบเพื่อที่จะพาเขาแบบเข้าบ้านนะฮะซื้อของใช้ของอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะแชมพูแชมพูอะไรอย่างงี้เพื่อแบบเขาขาดตกบกพร่องนะฮะก็หลังจากนั้นก็พามาบ้านแล้วก็พาเขาทัวร์ในบ้านนะครับว่าเอ้ยห้องนี้เป็นห้องอะไรที่ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำใช้ห้องนี้นะคนนอนห้องนี้นะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยห้องที่บ้านผมก็ไม่ได้มีเยอะมากครับแต่ว่าตอนนั้นน้องก็แบบน้องยังเล็กอยู่นะฮะน้องดาต้านะฮะก็ตอนนั้นก็จะนอนกับพ่อกับแม่อยู่นะห้องเดียวกันก็จะมีห้องว่างอยู่ห้องนึงครับผมก็คือจะเป็นห้องให้เขาเลยนะครับก็เป็นห้องนอนนะฮะแล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ร่วมกับพี่พี่สาวของผมนะฮะครับผมก็หลังจากที่พาทัวร์เสร็จนู่นนี่นั่นก็ให้เขาแบบตามสบายนะครับแบบว่าเออก็ให้เขาไปจัดห้องเก็บผ้าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะฮะครับต่อไปนะครับจะมาเล่าว่าตอนอยู่โรงเรียนนะฮะเป็นยังไงครับทุกคน คือต้องเล่าตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็ไปโรงเรียนนะฮะก็คือตั้งแต่ตื่นเนี่ยคือผมจำไม่ได้นะว่าต้องออกบ้านกี่โมงนะตอนนั้นน่าจะออกประมาณเจ็ดโมงทุกคนหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งไปถึงเรียนเจ็ดโมงอ่ะประมาณนี้ฮะคือก็บอกให้เขาลงมาประมาณหกโมงหกโมงสิบห้านะครับแล้วเขาก็ลงมาครับทุกคนคือลงมาตรงเวลามากทุกคนแล้วบอกเวลาอะไรไปเขาก็แบบจะลงมานะฮะแล้วก็ส่วนมากฝรั่งคือเขาจะทานซีเรียลครับทุกคนแบบเราก็ซื้อซีเรียลมาไว้ที่บ้านนะจะมีซีเรียลวางแล้วก็มีนมในตู้เย็นอะไรเงี้ยคือเขาก็ลงมาเขาก็เทซีเรียลกินนมจบง่ายๆทุกคนไม่ต้องแบบว่าเอ้ยไปทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ก็มีบางวันบ้างนะที่จะทำแบบพวก breakfast กับทุกคนก็มีแบบขนมปังทาแยมขนมปังปิ้งเป็นพวกออมเล็ตหรือว่าเป็นพวก banana ham อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบอาหารฝรั่งนะช่วงนั้นก็คือแบบกินอาหารฝรั่งค่อนข้างบ่อยครับเวลาอยู่อยู่บ้านอะไรอย่างงี้นะก็ถือว่าแบบดีนะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างจากปกติกินข้าวกินแบบอาหารฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยกินนู่นกินนี่เสร็จก็ใส่รองเท้าเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่วันแรกก็เหมือนแบบชุดเขาก็แบบยังไม่ค่อยแบบยังแต่งไม่ค่อยเป็นนะฮะก็แบบมีแม่มีพี่ก็แบบช่วยดูด้วยนะฮะหลังจากขึ้นรถไปปุ๊บก็โอเคเขาก็ส่วนมากคือแบบเวลาชาลีขึ้นรถเนี่ยเขาจะแบบหลับง่ายมากทุกคนแบบขึ้นรถแป๊บๆคือแบบ จะหลับแล้วอ่ะเขาจะแบบหลับง่ายมากก็แบบหลังจากไปถึงโรงเรียนปุ๊บอะไรอย่างงี้ก็ก็เดินเข้าโรงเรียนเป็นปกติเพราะว่าตอนนั้นผมจะได้ประมาณม สี่นะเขาเหมือนเขาต้องไปเรียนกับคลาสของม ห้า ม หกครับทุกคนเขาต้องไปเรียนคลาสที่แบบสูงกว่านะจะไปเรียนกับแบบห้องที่แบบห้องเรียนเกี่ยวกับภาษาอะไรอย่างงี้นะฮะที่ผมจำได้นะเขาต้องไปเรียนห้องเกี่ยวกับภาษานะฮะเขาแบบเวลากินข้าวอะไรอย่างงี้อยู่โรงเรียนเขาก็กินกับกลุ่มของห้องที่เขาไปเรียนด้วยนะผมก็เลยผมก็กินกับกลุ่มเพื่อนๆผมนะฮะเวลาแบบเจอที่โรงอาหารแล้วก็แบบเอ้ยทักทายโบกมือบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบไม่ค่อยได้คุยกันมากนะครับเวลาอยู่ที่โรงเรียนนะฮะเพราะว่าต่างคนต่างต้องเรียนนะก็แบบเวลาอยู่โรงเรียนนะมันจะมีพวกหลายกิจกรรมนะฮะที่ต้องทำนะฮะคือแบบจะมีพวกกีฬาสีอะไรอย่างงี้ตอนจำได้เลยว่ากีฬาสีเขาแบบได้แบบได้ถือป้ายนะเพราะว่าเฮ้ยใช่ตอนนั้นเหมือนแบบที่โรงเรียนไม่ได้รับแค่คนเดียวนะมี เอฟ เอส นี่นี่มีประมาณ สองสาม คนนะจำไม่ได้นะประมาณสองคนนะและบางคนก็แบบมาแค่หกเดือนบ้าง สองสาม เดือนบ้างอะไรอย่างงี้แต่ของชาลีเนี่ยคือมาหนึ่งปีเต็มเลยครับทุกคนพอเรียนเสร็จปุ๊บก็พ่อแม่ก็จะมารับนะครับผมผมก็จะมีแบบมีไลน์เป็นไลน์ครอบครัวก็คือเป็นไลน์ครอบครัวสร้างกลุ่มแล้วก็มีเขาเข้ามานะก็แบบจะมีการบอกว่าพ่อแม่กำลังจะมานะก็อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะไรอย่างนี้มาเจอตรงตรงนี้นะครับก็ขึ้นรถกลับบ้านต่อไปเราก็จะมาเล่าถึงหัวข้อตอนอยู่บ้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับต่อไปก็จะมาเล่าถึงแบบตอนที่อยู่บ้านนะครับเป็นยังไงนะฮะตอนที่อยู่บ้านถ้าแบบพวกเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็คือแบบโอเคเราจะไม่ให้เขาไม่แบบไม่ได้ fix ว่าเขาต้องตื่นเช้ามากนะฮะแต่ก็บอกเวลาเขาว่าเออตื่นประมาณนี้นะปิดแอร์ประมาณนี้ด้วยอะไรอย่างงี้เวลาบอกให้เขาแบบตื่นเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงมาเก้าโมงแบบบางทีก็ลงมาก่อนเวลาประมาณห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยคือแบบเรื่องเวลาเขาแบบค่อนข้าง fix มากทุกคนแต่บอกต้องบอกก่อนว่าชาลีเนี่ยเขาพูดภาษาไทยเป็นเร็วมากครับทุกคนตอนอยู่โรงเรียนได้ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์หรือเดือนสองเดือนเดือนถึงสองเดือนเนี่ยเขาแบบเริ่มฟังไทยรู้เรื่องแบบรู้เรื่องไวมากอ่ะค่อนข้างแบบเอ้ยพอฟังออกค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรคะอร่อยค่ะเผ็ดค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาค่อนข้างแบบไวมากในการแบบใช้ภาษานะแล้วก็แบบมีเวลาช่วงอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบจะค่อยคอหาที่บ้านนะคอหาพ่อแม่อะไรอย่างงี้นะเขาจะแบบพูดภาษาเยอรมันของเขานะก็แบบ คือแบบพูดแบบพูดเร็วมากเขาแบบเขาก็แบบเออเคยวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้นะยื่นให้ดูแต่ก็คุยคุยผมคุยกับแม่เขานะส่วนมากก็จะแบบเห็นแม่เขาแล้วก็จะคุยเป็นภาษาอังกฤษกับชาลีชาลีก็จะแปลภาษาเยอรมันให้เขาก็คือแบบเหมือนแบบแปลให้อีกทีอ่ะผมพูดภาษาอังกฤษให้ชาลีชาลีก็แปลภาษาอังกฤษไปเอ้ยแปลภาษาเยอรมันไปหาแม่อีกทีอะไรงงเลยแหละ ก็คือผมพูดภาษาอังกฤษให้ชาลีฟังอ่าแล้วชาลีก็ไปแปลเป็นภาษาเยอรมันให้แม่ฟังอะไรอย่างนี้ก็เป็นการคุยนะฮะคุยกับแม่ของชาลีก็มีนี่ฮะมีโอกาสได้พาเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างครับทุกคนจำได้ว่าไปที่หัวหินนะฮะใช่เพราะว่าไปที่หัวหินครับแล้วก็แล้วก็ไปพักกันนะแล้วก็มีแบบมีพาเขาไปเที่ยวบ้างบางครั้งผมก็ไม่ได้ไปบางครั้งผมติดเรียนพิเศษติวอะไรก็ไม่ได้ไปนะฮะก็มีแม่พ่อน้องอะไรก็ไปกับชาลีนะฮะครับก็ไปเที่ยวกันค่อนข้างบ่อยอยู่นะฮะแล้วก็ มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องแบบพวกวันสำคัญอะไรอย่างงี้นะที่แบบภายในบ้านนะก็อย่างแบบวันแม่อะไรอย่างงี้ก็จะแบบส่วนมากแบบวันแม่อะไรอย่างงี้ที่บ้านผมก็จะแบบไหว้ตลอดนะจะมีการ์ดมีอะไรให้มีให้พวงมาลัยกันนะฮะแล้วก็ชาลีก็แบบเออเขาก็มาด้วยนะครับก็แบบเขาก็ได้เห็นวัฒนธรรมเห็นแบบว่าการปฏิบัตินะครับในวันแม่อะไรอย่างงี้ของแบบบ้านผมนะฮะก็ต่อไปนะครับก็จะมีแบบมีครั้งหนึ่งผมจำได้เลยว่าเขาป่วยกับทนเหมือนแบบเอาไข้น่าจะไข้ไข้ขึ้นนะแล้วก็แบบมีการตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบมึนหัวอะไรเขามาบอกผมนะครับว่าอาการเป็นยังไงผมก็เออผมก็จำไม่ได้แหละก็โอเคผมก็ไปบอกแม่ว่าเอ้ยชาลีเขาอาการเป็นอย่างนี้นะก็พาเขาไปที่โรงพยาบาลครับเออเด็กแลกเปลี่ยน AFS เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน่าจะเป็นประกันนะทำประกันไว้กับโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชอะไรเงี้ยก็พาเขาไปไปรักษาก็ไปให้หมอตรวจให้อะไรอย่างงี้ก็ได้รับยามาก็แบบเป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในที่เขาต้องแบบมาที่นี่นะฮะนี่คือผมแบบเล่าแบบคร่าวๆมากเลยทุกคนไม่ได้แบบว่าละเอียดมากนะฮะก็หัวข้อสุดท้ายนะก็คือสิ่งที่จะได้รับนะครับจากการเป็น host นะครับทุกคน สิ่งแรกเลยก็คือภาษาครับยังไงก็คือภาษาเนี่ยมันมันได้อยู่แล้วอะเพราะว่ามันต้องใช้แบบใช้ทุกวันใช้สื่อสารกับเขาอะนะคือแบบผมว่าแบบมันทำให้แบบภาษาของผมอะดีขึ้นนะทุกคนแบบสามารถฟังแบบฟังออกเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็สามารถพูดสามารถเรียงประโยคนี้ได้เพิ่มมากขึ้นครับอันที่สองก็คือเราได้เขาเรียกว่า connection นะฮะแบบว่าเรามีแบบเฮ้ยอย่างน้อยเราแบบรู้จักเขาเรามี connection แบบกับเขาคนนี้นะฮะกับกับต่างชาติอะไรก็แบบเผื่อแบบมีโอกาสอะไรเงี้ยก็แบบเวลาแบบเราไปประเทศเขาอะไรเงี้ยก็แบบเผื่อเราสามารถติดต่อพูดคุยกับเขาได้นะฮะทุกคนอีกอย่างนึงก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ครับอันนี้คือแบบคือเป็นประสบการณ์ที่แบบหาไม่ได้ทุกคนเป็นประสบการณ์ที่แบบอีกแบบนึงอะที่ว่าแบบเฮ้ยเรามีชาวต่างชาติมาอยู่ที่บ้านเราแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตได้คุกคีได้เรียนรู้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยเขาได้รู้วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องที่ดีทุกคนผมอยากอยากแนะนำเลยว่าใครที่เรียนอยู่หรือว่าคนที่แบบเฮ้ยสนใจอยากจะเป็น host อะไรก็แบบสามารถแบบลองแบบลองหาข้อมูลลองดูดูนะว่าเฮ้ยหลังโควิดหรือว่าอะไรเงี้ยมันดีขึ้นอ่ะก็แบบลองดูนะทุกคนผมแนะนำเลยนะว่าแบบสักครั้งนึงเราต้องแบบเราต้องมีโอกาสได้แบบรับเด็กแลกเปลี่ยนมาอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างงี้นะก็แบบถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับทุกคนครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าเท่าที่ผมนึกออกแล้วผม list มาคร่าวๆนะว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เวลาเขามาที่ประเทศไทยครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมไม่ได้รับแค่คนเดียวทุกคนผมรับถึงสองคนด้วยนะแต่ว่าคนที่สองเนี่ยเป็นผู้ชายแหละครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กด subscribe คลิปนี้ไว้เยอะนะฮะถ้าใครแบบอยากให้ผมทำคลิปต่อไปอยากให้พูดถึงประเด็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ